ก่อนที่จะเข้ามาเป็นพนักงานที่บริษัทเราได้ เงินเดือนส่วนหนึ่งครับจะถูกหักเป็นค่าดูแลรักษาแมว แมวทุกตัวที่อยู่ที่นี่ครับเป็นแมวที่เขาขาดโอกาส พนักงานทุกท่านเนี่ยก็ไม่มีใครบ่น เพราะว่าทุกคนรักแมว ในการทำงานหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้ามีความเครียดนั่งเออคิดงานไม่ออกนะครับแต่พอเล่นกับแมวปุ๊บถึงจะพักไปหนึ่งชั่วโมงแต่ในอีกครึ่งชั่วโมงเขาอาจจะได้งานและประสิทธิภาพกับประสิทธิผลของงานที่เพิ่มขึ้น ถามว่าทำไมถึงมีแมวมาอยู่มันมีอยู่สองปัจจัยนั่นแหละครับ อยากให้พนักงานมีจุดผ่อนคลาย ส่วนที่สองคือช่วยเหลือเนี่ยครับสัตว์ที่ไร้บ้าน การทำงานของทุกที่อ่ะมันมีหมดแล้วความเครียดนะครับความเครียดที่เราเจอจากงานเนาะ แล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่ทำให้ความเครียดมันลดลง พนักงานเนี่ยเวลาที่เขาเครียดจากการทำงานเนี่ยปกติก็คือจะเปิดการ์ตูนดูหรือเล่นเกมหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันจดจ่อกับหน้าจอ มันทำให้สิ่งหนึ่งที่หายไปคือเนี่ยครับการผ่อนคลายที่ได้จากการสัมผัส แมวเนี่ยครับ จะมีสัมผัสที่เวลาที่เราสัมผัสเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราผ่อนคลาย
มีแมวอยู่ในออฟฟิศกี่ตัว
รวมทั้งสิ้นก็สิบเอ็ดตัวครับ แมวทุกตัวที่อยู่ที่นี่ครับเป็นแมวที่เขาขาดโอกาสแมวทุกตัวคือเราก็พาเขามาจากข้างนอก หลังคาบ้างข้างถนนบ้างจะมีอยู่แค่นี้เลยครับซึ่งบางตัวก็อาจจะถูกปล่อยมานะครับจากฟาร์มหรืออะไรเงี้ยครับเราก็รับเขามาดูแลเป็นเหตุที่ทำให้เอาแมวมาในออฟฟิศนี่ยกตัวอย่างเลยนะครับฉลามเนี่ยเขาก็จะเป็นแมวที่นั่งตาบอดอยู่หลังบ้าน ผมใช้คำว่าตาบอดนะครับจะเห็นว่าตาขวายังเป็นยังเป็นต้ออยู่ ครับแล้วเขาก็นั่งตากฝนแล้วก็คิดว่าคงไม่รอดแล้ว ก็เลยปีนไปเก็บเขามาตั้งแต่เขายังตัวเล็กๆอยู่แล้วก็พาไปหาหมอแล้วก็รักษาเขา
ทุกวันนี้อ้วนตุ๊บเลย
ก็เนี่ยครับ <laughs> อ้วนตุ๊บเลยแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินช่วยพี่ๆผ่อนคลายใช่ไหมลูกเนาะเออใช่ ก่อนที่จะเข้ามาเป็นพนักงานที่บริษัทเราได้ เงินเดือนส่วนหนึ่งครับจะถูกหักเป็นค่าดูแลรักษาแมว พนักงานทุกท่านเนี่ยก็ไม่มีใครบ่น
อืม
เพราะว่าทุกคนรักแมว เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าแมวสิบตัวเนี่ยค่าบริหารจัดการเขาเนี่ยค่อนข้างสูง
ครับทุกคนรับได้กับ
รับรับรับได้กับสิ่งนี้ครับ
อยากให้เล่าชีวิตประจำวันในออฟฟิศนี้หน่อยครับว่า อยู่ร่วมกับแมวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อันดับแรกก็คือต้องย้ายแมวออกจากที่นั่งก่อน เขาชอบมาแย่งโต๊ะนะครับแย่งเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ในระหว่างทำงานเนี่ยมันก็จะเดินไปเดินมา
อ่า
คีย์บอร์ดอะแมวพิมพ์อะนะครับ
อ่า
ก็คือผมเจอประจำทั้งวันเนี่ยก็คือว่าคอยเก็บฉี่แมวตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆ มันก็คุ้มแหละ เพราะว่ามันก็เวลามันอยู่กับเราเงี้ยเราก็เออ happy ดีกับการทำงาน คือผมรู้สึกว่าการมีแมวอะมันก็เหมือนลดความเครียดได้อะนะครับ เพราะว่า เนี่ยเขาเดินมาอ้อนเดินมาเล่นกับเราอะไรเงี้ยนะครับ มันก็แบบทำให้เราผ่อนคลาย
ครับ
จากสิ่งที่เราทำอยู่ตรงหน้าอะไรเงี้ยครับ
อืม
โอ้ยที่สุดใช่ไหมครับ ฉี่ใส่จอคอมฮะ
ฮะ
<laughs> ยืนยืนเนี่ยทำหางสั่นแล้วก็ฉี่ใส่จอเนี่ยอันนี้คือช็อกสุดละ
ปกติเนี่ยถ้าถ้าเป็นตรงนี้นะคะชานมจะชอบมานั่งเขาจะชอบมานั่งอยู่สองตัวเนี้ยมานั่งทับคีย์บอร์ดแล้วก็เนี่ย
ครับ
เนี่ยมาแล้ว ก็คือจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
ครับเขาทำให้เราทำงานยากขึ้นไหม
ก็มีบ้างเป็นอุปสรรคบางทีเขาก็แบบมาทับนู่นทับนี่อยู่ๆก็มาปิดเปิดอะไรของเรามันก็แบบ
แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่โอเคใช่ไหม
ไม่ค่ะก็เป็นสีสันในการทำงานปกติชอบสัตว์อยู่แล้วแต่ว่าที่บ้านคือไม่สะดวกที่จะเลี้ยงอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเหมือนเราก็ได้แบบมีเพื่อนเล่น
จริงๆแล้วการเลี้ยงแมวครับพี่เล็ก มันมีสิ่งหนึ่งที่บางทีเราควบคุมไม่ได้ ความไว ใช่ไหมลูก ไวยังไงลูก ไวเรื่องของกินไม่เท่าไหร่ แต่นี่คือเขาไวหนีออกจากบ้าน ทีนี้ก็หายไปสัก สามวันได้ เราก็เป็นห่วงมาก ทีนี้ก็คือพนักงานในออฟฟิศนะครับ ก็คือไม่ได้ทำงานเลย ทุกคนออกตามหาเขาร่วมสามวัน ไม่ใช่แค่กลางวันนะฮะ กลางคืนด้วย
สามพฤศจิกายน วันที่ฉลามเกือบจะกลายเป็น แมวพะโล้ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมง ฉลามได้หายไปจากออฟฟิศ นานๆทีฉลามจะออกมานอนเล่น คิดว่าเป็นช่วงตอนที่กำลังเปิดประตูออฟฟิศ น้องตกใจเสียงรถเลยวิ่งเตลิดออกไป วันนั้นพี่ออฟฟิศทุกคนทิ้งงานทุกอย่าง และออกตามหาฉลาม กลางคืนปะป๊าก็ยังเดินตามหา เผื่อฉลามยังหลงทางอยู่แถวแถวออฟฟิศ ผ่านไปหนึ่งวันยังไม่มีวี่แววของฉลาม จึงตัดสินใจทำใบประกาศ ปะป๊าก็ยังคงให้ทิ้งงานทุกอย่าง การตามหาฉลามสำคัญที่สุด ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ทั้งใบประกาศ ฝากเพื่อนบ้าน ฝากแมวจรตามหา สายมงสายมูก็ทำหมด จนในที่สุดก็มีคนติดต่อเข้ามา พี่ๆดีใจมากจึงรีบขับรถออกไปตามหากัน แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ เป็นแค่แมวส้มที่สีคล้ายเฉยๆ ความพยายามหมดไปอีกวัน ความหวังที่จะเจอฉลามค่อยๆหายไป เพราะฉลามเป็นแมวขี้กลัว ถ้าน้องเตลิดไปคงไม่ได้เจอน้องอีก
จนกระทั่ง ผมได้ยินเสียงก็มาจากร้านข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับอู๊ดเป็ดพะโล้น้องเข้าไปซ่อนอยู่ในถังเป็ดพะโล้
ในหม้อก๋วยเตี๋ยว
ในหม้อก๋วยเตี๋ยว ครับอ้าวก็ใช่ไงใช่ไงลูกก็ใช่ไงสุดท้ายก็เลยไปเจอเขาเนี่ยแหละครับก็ออกตามหากันแล้วก็ต้องบอกว่าก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เห็นเขาก็คือแบบช่วยกันตามหาน้องอย่างจริงจังมากครับ
เออ
อะไรที่เกี่ยวกับคำเชื่อคำพูดโบราณนะครับเอาหม้อครอบหัวตะโกนบอกชื่อนะครับฝากแมวจร เราทำหมดเลยเปิดไพ่ด้วยเพราะว่าจริงๆที่นี่เชื่อเรื่องสายมูมากนะครับมีทั้งเปิดไพ่มีทั้งบนพี่กุมารอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะแล้วก็จะบนบอกพี่กุมารเลยว่าช่วยหน่อยถ้าฉลามกลับมายี่สิบถาดยี่สิบถาด ก็คือพิซซ่ายี่สิบถาด
จุดจบสายมู ฉลองการหาฉลามเจอด้วยพิซซ่าสิบถาด
ที่ถ้า fierce ที่สุดก็จะเป็นแมวเอาชื่อที่ทุกคนรู้จักก็คือตุ้ยตุ้ยก็จะเป็นคนที่เห็นอยู่ในหน้าหน้าเพจแมวออฟฟิศนี่แหละครับมีแต่เรื่องวุ่นวายแล้วกันพี่เล็กมีแต่เรื่องวุ่นวายที่ทำให้ออฟฟิศไม่ได้อยู่นิ่งนะครับฉี่บ้างกัดบ้างนะครับวิ่งไล่แกล้งน้องคนอื่นบ้างเขาเลยเป็นแมวที่ fierce ที่สุดครับ สำหรับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แล้วกันเนาะทุกคนเจอความเครียดครับทุกคนเจอมาสมและที่ผมเน้นย้ำเลยคือโรคซึมเศร้าเชื่อไหมครับว่าแมวช่วยคุณได้นะครับสำหรับออฟฟิศผมเนี่ยสิ่งที่ผมได้นะครับประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการทำงานของพนักงานในบริษัทเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยครับเหตุและผลก็ชัดเจนเลยครับแมวมาช่วยทำให้เราคลายเครียดแล้วทำให้เราอยากมาบริษัทมากขึ้นเช่นเดียวกันกับท่านที่อยู่ที่บ้านนะครับหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ที่มีสัตว์นะครับผมว่าจิตใจท่านนะคือสิ่งแรกเลยที่มันจะมันจะเบิกบานมากขึ้น
มันมันอาจจะมีหลายคนมองว่า เอาแมวมารวมกับคน แล้วทุกคนรักแมวเล่นกับแมวไม่มีเวลาทำงาน
ถามว่ามีไหมก็อาจจะใช้คำว่าแอบมีบ้างแต่เราถือว่าช่วงเวลานั้นคือช่วงที่ทำให้เป็นช่วงที่พนักงานคลายเครียด
ครับ
เพื่อที่มาเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในเวลาถัดไปในการทำงานหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้ามีความเครียดนั่งเออคิดงานไม่ออกนะครับแต่พอเล่นกับแมวปุ๊บถึงจะพักไปหนึ่งชั่วโมงแต่ในอีกครึ่งชั่วโมงเขาอาจจะได้งานและประสิทธิภาพกับประสิทธิผลของงานที่เพิ่มขึ้น ก็ฝากด้วยนะครับเพจแมวออฟฟิศนะครับชัดเจนตรงตัวเลยครับแมวออฟฟิศทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดนะครับมาติดตามความป่วนและความสนุกสนานของออฟฟิศเราได้เลยครับ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิงกัน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจได้ออกเสียหายโผล่แฉ